ลงปีกว่าๆเนี่ย ลงแล้วก็งดเลยเรื่องน้ำตาลทั้งหมดเลยงดเลย กินธรรมดาลง
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมอดิศร เพียงเกษนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ มีเพื่อนบ้านออกกำลังกายพร้อมกัน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ <laughs> ออกกำลังกายเท่านั้นแหละครับ ที่จะช่วยให้ สุขภาพของพวกเราแข็งแรง ไม่มียาอะไรดีเท่ากับการออกกำลังกาย ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมไป
กิน
รดน้ำศพ
ย่าง
คุณวิทยาหรือคุณชวินกีฬา ที่วัด ลาดพร้าว เป็นคนอุบลครับเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง ที่มีชื่อเสียง ได้เคยได้รับรางวัลพระสุพรรณหงส์ทองคำ ในการเรียบเรียง เพลงในเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายที่เป็นมิตรสหายเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูง คุณวิทยาไปฟังสวดอภิธรรมนะครับ ที่ศาลาเจ็ด วัดลาดพร้าว ก็วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะมีการฌาปนกิจ เวลา สิบห้านาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ เมื่อวานนี้ก็มีพิธี พระราชทานอาบน้ำหลวงพระท่าน สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ที่วัดพระศรีมหาธาตุ ครับงานตายชนกันครับไม่รู้จะไปไหน <laughs> เดี๋ยวนี้มันงานเสียชีวิตชนกันนะครับ เสียชีวิตแล้วไม่ใช่ว่าจะเข้าวัดได้ง่ายๆนะครับ วัดดังๆเนี่ยกว่าจะเอาศพเข้าไปทำ ฌาปนกิจได้แต่มีพิธีกรรม มากมาย ครับก็ขอให้พระท่านสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอดีตสสเชียงใหม่อดีตรองนายกรัฐมนตรี ไปสู่สัมปรายภพนะครับ และคุณชวินกีฬาคุณวิทยากีฬาด้วย ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ มีการเคลื่อนไหว ของเราสหภาพนักนักเรียนนักศึกษาครับ มีรถ แห่รอบกรุงเทพมหานคร เขียนข้อความว่าหกปีแล้วนะไอสัตว์ บางคนบอกว่าไม่บอกว่าไม่สุภาพสัตว์เนี่ยคือสอเสือแม้อากาศสอเสือนะครับ คือเขาก็ย้ำว่าครบรอบหกปี ของการรัฐประหารแหละ มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไอสัตว์ไม่สุภาพ แต่ความเห็นของผมเนี่ย สิ่งที่ไม่สุภาพน่าเกลียดที่สุดคือการรัฐประหารนั่นแหละครับ อันนั้นยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับ ไปยึดอำนาจประชาชนมาเนี่ย เขาด่าไอสัตว์สมควรแล้วแหละ <laughs> ยังหน้าด้านอยู่ เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดิน นำประเทศถอยหลังลงคลอง แก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ก็จะต่อ พระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับ อ้างเพื่อความมั่นคงเพื่อความเป็นเอกภาพ ไม่รู้ความมั่นคงของใครนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นความมั่นคงของประยุทธ์ เป็นความมั่นคงของฝ่ายราชการของรัฐบาลชุดนี้ ทั้งๆที่ ความมั่นคงด้านเศรษฐกิจมันไปไม่ได้นะครับ การ ที่ประชาชนไม่มีอยู่มีกินทำงานไม่ได้ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะโควิดประชาชนให้ความร่วมมืออยู่แล้ว ในการที่จะควบคุม ไม่ให้มีการระบาดต่อไป ครับการคู่ขนานระหว่างการแก้ไข โดยอาศัยพรกฉุกเฉิน มาบังหน้าหรือเปล่า เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เรื่องโควิด แอบแฝงกับปัญหาเรื่องการเมือง เพราะพระราชกำหนดกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ก็จะเข้าสภา ประชุมกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่สภาผู้แทนราษฎร ปัญหาลุมเล้ามากมายนะครับ ปัญหาลุมเล้ามากมาย โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ก็มี การเชิญ นักเรียนนักศึกษา ไปสถานีตำรวจ ผมดูภาพทางทีวีนะครับ แม่ผมเห็นกระต่ายตื่นตูมหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลไม่รู้กี่ร้อยนายนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเข้าแถวพรึบ นึกว่าจะเข้าแถวทำอะไรครับเข้าแถวป้องกันไม่ให้ยิงแสงเลเซอร์ครับ <laughs> บ้ากันไปแล้วนะครับ กลัวแสงเลเซอร์ตำรวจไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ กลัวเขายิงเหมือนอยู่ที่กระทรวงกลาโหม <laughs> วัดปทุมหรือยังไง โอ้ ยิงก็ยิงไปสิครับมันไม่ได้ทำให้ใครบาดเจ็บหรอก ไม่เหมือน sniper ยิงหัว พลตรีขัตติยะเห็นไหมครับนั้นตายคาที่แหละ ตายเกือบคาที่ นะ บ้านเมืองเราเนี่ยมันไม่มีความพอดีครับ ยิงแสงเลเซอร์สงสัยเจ้านายสั่งมาดูท่า โอ้โหตำรวจไม่ต้องทำการทำงานอะไรเลย <laughs> แสงเลเซอร์มันเป็นเทคโนโลยีครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาแล้ว เขาก็ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วยกัน เพื่อล้ำลึกเพื่อกระตุ้นเตือนความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ครับ ท่านผอ.ครับเขาจะประกาศพรกฉุกเฉิน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ผอ. เขาจะประกาศพรกฉุกเฉินเป็นยังไงเขาจะ ต่ออีกตั้งเดือนนะ
โอ้
เออ
น่าจะเห็นใจประชาชนนะครับพอประชาชนก็
ฮะ
ช่วงนี้ลำบากไปมาหา อยากต่างจังหวัดเนี่ย เพื่อนเมื่อวานนี้ก็บ่นในในไลน์กลุ่ม จะไปหาหมอ ถ้าออกนอกเขตพื้นที่ไปกลับมาจะต้องกักตัว ความดันก็ขึ้นเบาหวานก็ขึ้นโอ้ยลำบากที่จะไปผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เข้าใจ
เออ
ถ้าไปแล้วจะกักตัวอย่างเดียว ไปไม่ได้เกือบน็อก
เขาจะขยายไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายน
เมื่อวานก็บ่น โอ้ยตายตายตาย
ผมว่าเอามันทั้งปีไม่ดีกว่าหรือ
ผมว่าถ้าเอาทั้งปีก็ดี
เออหมายก็ว่าเองบริหารไม่ได้ก็เอาพรกเนี่ยบริหาร
เอาเอาให้มันตายไป
ยังไงก็เป็นพรกการเมืองอยู่ดีแหละ
เอาให้มันเจ็บไปทั้งข้างเลย
เออมันมันหมดแล้วล่ะครับความเป็นฉุกเฉินมันหมดแล้ว มาดูปัญหาปากท้องดีกว่านะ
เพื่อน ใช่
เขาบอกว่าหาวัคซีนไม่ได้แต่ว่ารักษาหายนะ ก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ก็แสดงว่าที่เข้าไปกักตัวรักษาโรงพยาบาล ในขณะที่หาวัคซีนไม่ได้แต่ว่ารักษาหาย
ตอนนี้นี่ โรคเนี่ยมันมาจากเมืองนอกเท่านั้นอยู่เมืองไทยแทบไม่มีติดกันแล้วติดต่อต่อติดต่อกันเนี่ยอย่างเขตสายไหมไม่มีสักคนเนี่ย เดินไปที่ไหนก็ไม่ติดหรอก เพราะมันไม่มีคนติด
ครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่า
ครับ
ก็ควรจะยกเลิกนะพรกเนี่ย
ควรควรครับ
ก็เอาพรกไปใช้กับประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะพอแล้ว
ครับ
อย่าให้พูดมาก
ครับผม ถูกต้องเลย
<laughs> หรือภาวนาให้โควิด สิบเก้า เนี่ยไปไปสิงสถิตอยู่ที่บ้านประยุทธ์กันแล้วกัน บ้านประชาชนไม่ต้องมา ขอบคุณนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ